เอนไซม์ง่ายนิดเดียว
สนับสนุนรายการโดย Genufood
สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์เอนไซม์เราไปฟังคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านกันก่อนนะครับ
ถ้าทางบ้าน มีคนเป็นโรคถุงลมโป่งพอง เอนไซม์จะช่วยได้ไหมครับ
ไปทำความรู้จักกับโรคนี้กันก่อนเลยครับ โรคถุงลมโป่งพอง เป็นโรคที่มีภาวะของการอุดกั้นอย่างเรื้อรังของหลอดลมทั่วปอดทั้งสองข้าง โดยเกิดขึ้นที่หลอดลมขนาดเล็กและถุงลม สาเหตุสำคัญของโรคถุงลมโป่งพอง มาจากการสูบบุหรี่อย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน โดยสารมลพิษในควันบุหรี่หลายชนิด จะก่อการระคายเคืองต่อหลอดลม และทำลายผนังถุงลมทำให้เนื้อเยื่อที่โยงยึดหลอดลม และถุงลมเสื่อมลง เมื่อหลอดลมเล็กๆ ขาดการยึดโยงที่ดี จึงทำให้แฟบตัวได้ง่าย เกิดการอุดกั้นของอากาศที่ผ่านหลอดลม โดยเฉพาะตอนหายใจออกทำให้มีลมค้างอยู่ในถุงลมมากขึ้น หรือที่เรียกว่าถุงลมโป่งพอง การที่มีลมค้างอยู่ในถุงลมทำให้ผู้ป่วยสูดหายใจเข้าได้ไม่เต็มที่ และเกิดอาการเหนื่อยหอบ อีกทั้งควันบุหรี่ที่ระคายเคืองหลอดลมอยู่นานๆทำให้ผนังหลอดลมอักเสบหนา และมีเสมหะมากขึ้น ผู้ป่วยที่มีโรคถุงลมโป่งพอง จะมีอาการที่เห็นได้ชัดคือ คออักเสบ ไอเรื้อรัง มีเสมหะ หลอดลมอักเสบบ่อย และหายยาก เป็นหวัดง่าย ต่อมาจะมีอาการเหนื่อยหอบ เพราะได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอทำให้หายใจได้ลำบาก เพราะหลอดลมตีบขึ้นนั่นเองครับ เอนไซม์สามารถช่วยให้โรคถุงลมโป่งพองดีขึ้น โดยเอนไซม์ในกลุ่มซูเปอร์ออกไซด์ประกอบไปด้วย SOD คาตาเลส เปอร์ออกซิเดส จะทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยกำจัดนิโคตินชำระล้างสารพิษจากบุหรี่ เอนไซม์ปาเปน ซึ่งเป็นเอนไซม์ในกลุ่มโปรตีเอส มีหน้าที่ช่วยในการย่อยโปรตีน สามารถช่วยลดอาการหลอดลมอักเสบเรื้อรัง และช่วยขยายหลอดลมให้ได้รับออกซิเจนที่เพียงพอทำให้หายใจได้สะดวกขึ้น ช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับ
เอนไซม์ง่ายนิดเดียว
จะซื้ออะไรไปให้คุณพ่อดีคะ
ซื้ออะไรไปให้คุณแม่ดีครับ
จะซื้ออะไรไปให้คุณตาดีครับ
เจนี่ฟู้ดเลยครับ สกัดจากพืชผักผลไม้มีประโยชน์ต่อร่างกาย
รู้ใจพ่อจริงๆเลย ขอบใจมากๆนะลูก
เอนไซม์ง่ายนิดเดียว
สนับสนุนรายการโดย Genufood
กลับมาชมเรื่องราวเกี่ยวกับเอนไซม์กันต่อนะครับ
พอดีมีคนที่บ้านเป็นโรคต่อมลูกหมากอักเสบอยากทราบว่าเอนไซม์สามารถบำบัดโรคนี้ได้ไหมครับ
ไปทำความรู้จักกับโรคนี้กันก่อนเลยครับ โรคต่อมลูกหมากอักเสบพบได้ในเพศชายในทุกช่วงอายุ สาเหตุเกิดมาจากการติดเชื้อแบคทีเรีย จากทางเดินปัสสาวะ ซึ่งเชื้อที่พบบ่อยก็คือ Escherichia coli โดยเชื้อนี้จะมาตามท่อปัสสาวะ แล้วเข้าสู่ต่อมลูกหมากและแบ่งตัวอย่างรวดเร็วทำให้เกิดการอักเสบ หรือเกิดจากการติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โดยเชื้อที่เป็นสาเหตุก็คือหนองใน ผู้ป่วยจะมีอาการปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะขัด บางครั้งมีอาการปวดเอว ปวดหลัง ปวดท้องน้อย บางรายมีมากจนปัสสาวะไม่ออก ในผู้ที่มีอาการอักเสบเฉียบพลันจะมีอาการไข้หนาวสั่นร่วมด้วย ในผู้ป่วยบางรายอาจมีอาการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อในช่องเชิงกรานจนทำให้น้ำปัสสาวะบางส่วนไหลย้อนกลับเข้าไปในต่อมลูกหมากทำให้เกิดอาการอักเสบ หรือเกิดจากการที่มีการคั่งค้างของน้ำอสุจิ เนื่องจากการมีเพศสัมพันธ์ไม่สม่ำเสมอ เอนไซม์สามารถช่วยให้โรคนี้ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ เอนไซม์ปาเปน ซึ่งเป็นเอนไซม์ในกลุ่มโปรตีเอส มีฤทธิ์ลดการบวม ลดการอักเสบ เอนไซม์โปรตีเอสเป็นเอนไซม์ที่ดีที่สุดสำหรับช่วยระบบภูมิคุ้มกันในการกำจัดเชื้อ สร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อโรคแบคทีเรียและไวรัส โดยปราศจากผลข้างเคียง และนอกจากนั้นควรสวมถุงยางเมื่อมีการร่วมเพศเพื่อป้องกันการติดเชื้อจากการมีเพศสัมพันธ์ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเอนไซม์สอบถามมาที่มิสเตอร์เอนไซม์แล้วคุณจะได้รับคำตอบนั้นแน่นอนครับ